สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาเปลี่ยนโอริงฝาครอบจานราวลิ้นนะครับคันนี้ก็มีปัญหาน้ำมันรั่วซึมนะครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็หยดไป ตรง ด้านล่างนะครับผม ครับมีคราบน้ำมันเปียกๆนะครับผมเราตรวจสอบดูแล้วว่าโอริงตัวนี้มัน โดนความร้อนมานานนะครับมันแข็งตัวนะครับเดี๋ยวเราจะพามาเปลี่ยนกันง่ายๆครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยมสองตัวนะครับผม แล้วก็ดึงจุกอากาศออกก่อนนะครับผม ตัวสายระบายอากาศ ตัวนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับบนล่าง ฝาครอบเหลือแต่เจ้าตัว จาน ฝาปิดจานโซ่ราวลิ้น ครับซื้อประเก็นชุดบนมานะครับผม ครับโอลิงก็จะเป็นแบนๆแบบนี้นะครับที่ มันโดนความร้อนแล้วมัน แข็งตัวนะครับหดตัว นี่ครับความบางครับผม ครับโอลิงใหม่ก็เป็นลักษณะกลมๆนะครับผมตัวนี้มันแบนนะครับผม ก็น้ำมันสามารถรั่วซึมผ่าน ได้นะครับแบบนี้ครับ วิธีใส่ก็ง่ายๆครับ นี่นะครับผม ก็ แล้วแต่ท่านนะครับเอ่อถ้าใครอยากทากาวก็ทานะครับเอ่อหรือไม่ทาก็แล้วแต่นะครับผม ตรงนี้เราก็ประกบกันเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ใช้มือกดครับผม นี่นะครับ ก็ เรียบร้อยครับผมวิธีการเปลี่ยนโอริง ฝาครอบ จานโซ่ราวลิ้น สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม